และช่วงนี้จะกลับไปติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเนชั่นนะครับที่เนชั่นลำปางนั้นวันนี้เป็นวันที่สองแล้วของการรับปริญญาแน่นอนนะครับว่าเนชั่นลำปางนั้น เมื่อแต่ก่อนก็คือมหาวิทยาลัยโยนกแล้วก็มีบัณฑิตรุ่นนี้ที่กำลังจะจบเป็นบัณฑิตรุ่นของการเปลี่ยนผ่านจากมหาวิทยาลัยโยนกเป็นมหาวิทยาลัยเนชั่นเพราะฉะนั้นความเปลี่ยนผ่านตรงนี้ถือว่าเป็นศิลปะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่แตกต่างจากบัณฑิตรุ่นอื่นความแตกต่างตรงนี้ความผสมผสานกันระหว่างมโยนกกับมเนชั่นถูกสะท้อนออกมาผ่านซุ้มดอกไม้ที่เอาไว้ถ่ายรูปในวันรับปริญญาติดตามรายงานจากคุณนฤทัยจันทองอนันต์ครับ
ค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะที่เอ๋ยืนอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ที่หน้าตึกคณะบริหารธุรกิจค่ะและภาพบรรยากาศข้างหลังเอ๋ตอนนี้นะคะก็คือเป็นเวลาให้พี่บัณฑิตนะคะต่างๆได้มาถ่ายรูปกับซุ้มนะคะ มาเพื่อแสดงความยินดีให้กับพี่บัณฑิตและครอบครัวค่ะ
วันอะไรที่หายไป วันที่ใครนั้นฝันไกล วันที่เปลี่ยนแปลงฉันเธอเปลี่ยนใจฉัน ดูไกลๆยิ่งดูดี ดูไกลๆยิ่งสวยดี วันเลยผ่านตัวฉันยังจดจำฝังใจ แค่ขอเพียงเธอยอมสมาย ยิ่งที่จดจำ และหวังเพียงเธอยอมให้เรา ได้รู้จักกันสักที
อันนี้เป็นของขวัญวัน
ดูไกลๆยิ่งดูดี ดูไกลๆยิ่งสวยดี วันเลยผ่านตัวฉันยังจดจำฝังใจ แค่ขอเพียงเธอยอม smile ยิ้มที่จดจำฝัน และหวังเพียงเธอยอมให้เรา ได้รู้จักกันสักที จะมองทางไหนยิ่งถูกใจฉันรอเธออยู่วันไหน เธอจะเปลี่ยนใจ แค่ขอเพียงเธอยอม smile ยิ้มที่จดจำฝัน และหวังเพียงเธอยอมให้เรา ได้รู้จักกันสักที ได้รู้จักกันสัก ที
ก็เป็นบรรยากาศชื่นมื่นนะครับในวันรับปริญญาของบัณฑิตที่กำลังที่จบไปแล้วในปีนี้เป็นบัณฑิตของมหาวิทยาลัยเนชั่นที่จะออกไปสร้างสรรค์สังคมกันต่อไปนะครับ